กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในป่าใหญ่ เมื่อลูกหมูทั้งสามโตขึ้น แม่หมูบอกพวกเขาว่า
ลูกๆควรไปสร้างบ้านของตัวเองกันได้แล้วนะจ๊ะ
ลูกหมูทั้งสามจึงออกเดินทางไปสร้างบ้านของตัวเอง ลูกหมูตัวแรกเป็นหมูที่ขี้เกียจ เขาตัดสินใจสร้างบ้านจากฟาง เพราะง่ายและเร็ว เมื่อสร้างบ้านฟางเสร็จ เขาก็ไปนอนพักผ่อน
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว สร้างบ้านง่ายนิดเดียว
ลูกหมูตัวที่สองคิดว่าไม้แข็งแรงกว่า เขาจึงสร้างบ้านจากไม้ ซึ่งใช้เวลาและแรงมากกว่าบ้านฟางเล็กน้อย แต่ก็ยังสร้างเสร็จในเวลาไม่นาน
แข็งแรงกว่าบ้านฟาง ก็ใช้ได้แล้วล่ะ
ลูกหมูตัวที่สามเป็นหมูที่ขยันและรอบคอบ เขาตัดสินใจสร้างบ้านจากอิฐซึ่งใช้เวลานานและใช้แรงมาก แต่เขาเชื่อว่าบ้านของเขาจะแข็งแรงที่สุด
เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าที่ได้บ้านแข็งแรงแล้วเล่า
วันหนึ่งหมาป่าตัวร้ายที่หิวโซก็มาถึงบ้านลูกหมูตัวแรก หมาป่าพูดว่า
ลูกหมูตัวน้อยให้ฉันเข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้
ลูกหมูตัวแรกกลัวมากจึงตอบว่า
ไม่ได้ ฉันไม่ให้คุณเข้าไป
หมาป่าจึงพ่นลมหายใจแรงจนบ้านฟางพังทลาย ลูกหมูตัวแรกจึงวิ่งไปหาบ้านลูกหมูตัวที่สอง หมาป่าตามไปถึงบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองแล้วพูดว่า
ลูกหมูตัวน้อยให้ฉันเข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้
ลูกหมูตัวที่สองตอบว่า
ไม่ได้ ฉันไม่ให้คุณเข้าไป
หมาป่าจึงพ่นลมหายใจแรงจนบ้านไม้พังทลาย ลูกหมูทั้งสองจึงวิ่งไปหาบ้านลูกหมูตัวที่สาม หมาป่าตามไปถึงบ้านอิฐของลูกหมูตัวที่สามแล้วพูดว่า
ลูกหมูตัวน้อยให้ฉันเข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้
ลูกหมูตัวที่สามตอบว่า
ไม่ได้ ฉันไม่ให้คุณเข้าไป
หมาป่าจึงพ่นลมหายใจแรง แต่บ้านอิฐแข็งแรงมากไม่พังทลาย หมาป่าลองพ่นลมหายใจหลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล หมาป่าจึงคิดแผนใหม่ มันปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านแล้วพยายามเข้าทางปล่องไฟ แต่ลูกหมูตัวที่สามรู้ทัน เขารีบจุดไฟในเตาและตั้งหม้อน้ำเดือดไว้ใต้ปล่องไฟ เมื่อหมาป่าลงมาทางปล่องไฟก็ตกลงไปในหม้อน้ำเดือด มันกระโดดหนีออกไปอย่างรวดเร็ว และไม่กลับมารบกวนลูกหมูทั้งสามอีกเลย ลูกหมูทั้งสามจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในบ้านอิฐที่แข็งแรงและมั่นคงนับแต่นั้นเป็นต้นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรควรตั้งใจทำและเตรียมตัวอย่างรอบคอบ เพื่อป้องกันภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้